ได้เสิร์ฟครับ เปิด ไหลเข้ามาเอาล้นมาครับ เตะไม่ข้ามครับ
เอาขึ้นไหนได้เอาขึ้นไหนได้แล้วตายดิ
ไม่ให้ผมเท่าไหร่ เราเล่นคนไหนเราเล่นคนไหน
ลูกเขาแบ่งให้แล้วคนละ200อ่ะไอ้ยุทธรับผิดชอบไปแล้ว
1,100แต่ก็ไปแบ่งนอกกันนะไหนแม่
400นะตัวหา
โอ้ยมึงกินที่คูกูข้าเคย
บักยุด
ข้อกระแพงมันมา
เอาแม่งกู200เลย
ได้ย้อมเย้ากับครูกูก็
ไม่เอา200เลย เอาไม่เอา200
จะไปครูอายอาญาแล้ว
เรียบร้อยดีครับ แผลเรียบเลยไม่ได้สู้เลย เอาครับเติมเปิดหัว ยูนไหลเข้าไป เตะไม่โดนครับพี่เติงครับ เอาไป300
เอาไม่ไม่ไปหา มั่นใจมั่นใจ จัดไปจัดไป เอาลูกเสือไปนี่
ไป200ก็ได้ ไงเหมือนเดี๋ยว200
เอาไม่บอกกันยังไงบอกกัน ประสานมือยังไงเนี่ย
ครับ เคและกรขึ้นนำนะครับ
เกี่ยวเขาเกม12ตัวเลย
1-0ครับ โอเคได้เสิร์ฟครับ ฝั่งนี้เป็นโยนและเติงไทยประกันนะครับ ฝั่งโน้นเป็นเค และกรนะครับ
ครับ
น้องยังได้เหลี่ยมเตียง
เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ผมเมาเลย เราจะเตะยังไง ฟังเรียงก่อนฟังเรียงก่อน
0-1ครับโยนได้เสิร์ฟครับ เคไหลเข้ามาครับ
เตะเตะไป ไม่ได้กินละเหงื่อผมออกแล้วต่อยได้ออกแล้วเตะ
1-0ครับ
ฮัลโหล
เปิดหัว ยูนไหลเข้าไป
ดีครับ
ลูกฐานะตัวลูกฐานะตัวนั่นน่ะ
กำลังนำไดโนเสาร์อยู่
ลูกฐานะตัวนั่นน่ะ
เบิร์ดเมื่อกี้ก็สองปีโป้เปิดตัวให้เขาเบิร์ด
ทักทายป๋าบนครับผม ทักทายพี่สมดีครับผม
ใต้ขวาเขาแหละ
คู่นี้เป็นฝั่งนี้เป็นยูนและเติงนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเคและกรนะครับ
เบิร์ดอย่างเดียวเลยมือนี่
0-1 ครับ โอเคเปิด ไหลเข้ามา เตะดีครับ
เดี๋ยวไปโอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึง มีเหล้าไหมมีเหล้าพี่วิทย์ถือเหล้าไม่ใช่เหรอ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปแป๊บนึง ครับครับ
1-0ครับ
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป โอเคโอเคเดี๋ยวไป โอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
มีแล้ว น้องมิกเบลมาให้
โอ้ยมันกระโพดโพ
หมดไป2 ขวดแล้ว
ไอ้เจ้าครึ่งชั่วโมงมาเดี๋ยว
เตะไม่ข้ามครับพี่เติงครับ ขึ้นนำ2-0ครับ
ครับครับ
2-0ครับเคได้เสิร์ฟครับ ยัง
โอเค
0-2ครับยูนได้เสิร์ฟครับ
มั่วยัง
ลองมาลองมาลองมา
โอเคกูนึกว่ามึงได้เพิ่มเขาอีก
มือนะเข้าไปเลย
กูดีๆก็ได้กูจะดื้อ
เตะดีครับ
กูดีๆ
ใช้มือตัวเตะไหมเตะของมันไม่ไหม
เอามาคืนเนี่ยผม100ผมจะได้คนละ300พอแล้วพอแล้ว200ดิ
2-0ครับ เคได้เสิร์ฟครับ
ไอ้น้อยสี กับพี่โก้โอเค
ยูนเปิดหัว
ผมทำให้ซื้อ
ไหลเข้าไป
ให้ก็ได้
เตะดีครับพี่เติงครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ให้ผมให้ โอเคแค่นั้นแหละ
0-2ครับยูนไทยประกันได้เสิร์ฟครับ มี8คู่นะครับเพิ่งเตะได้4คู่นะครับ
ผมจะได้คนละ3
ครับมงไม่ผ่านนะครับไม่เตะครับ นี่ครับ เติงไม่เตะนะครับมงไม่ได้นะครับ
เสียเบิดมือเลยมือ
มาตีมาเซิร์ฟเร็ว
แต่เองก็เสีย เปิดตัวให้ โอ้ยมง
อึ่งเยอะมากนะครับอึ่งออกเยอะมากนะครับ
โป้ยังมาเปิดตัวอีก
แตกสวดๆอยู่นะครับอึ่งครับ
โอ้ยเจ้าเนี่ยหน่อย
2-0ครับเคได้เสิร์ฟครับ โยงมาครับแต่งเปิดหัว โยนยกเข้าไป เตะดีครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ยุ่นยุ่นดีละยุ่นเฮ็ดไปเลย
อะแต้มเท่าไหร่แล้ว
0-2
เยี่ยมมาเยี่ยม คิดยังไงใส่เลยคิดยังไงใส่เลย
3-2ก็ลอง3-2ก็ลองมา
ไอ้เติ้งเจ้าจ้า
3-2ก็ลองมา0-2
เยี่ยมเยี่ยมเสิร์ฟเสิร์ฟดีมากเสิร์ฟดีมาก
ปอมาปอ พี่แตงไปแตง พี่แตง พี่แตง พี่แตงไปแตง
จำได้ว่าล่ะจำได้ว่าล่ะจดไว้เนี่ย
ราคาเหนื่อยคือมะเร็งเนี่ยว่ะ
จำไว้ได้หลายนี่จำหลายนี่
จับหลังจุดนี้ประกาศประกาศทั่วไปประกาศขึ้นเรื่องประกาศ
ตลาดเดือดมากนะครับตลาดครับโอ้โหครับ
มันใจของ
โอ้ยมึงโอ้ย2,500กู400
มันใจมันใจเอาเลยเอา
ป้าปี ป้าเตะของเจ้าของยัง้ไงเนี่ยเจ้าเตะของเจ้าของ
เฮียซ้ำโอ
เอาเตะตัวอีกเอา
เป็นยังเดี๋ยวนี้
อยู่ไปสุกแล้ว
ฝนมาตกอึ้ง
บ่ออก
จับ เอาไหลมาพี่โปอีกแล้ว ป้าซุนไปใจเย็นป้าค่อยๆว่าค่อยๆจ้ากันเลย
มาเตะมาเตะต้องไปแย่งเขามานี่
ฝนเริ่มตกแล้วบอก
อึ้งสิออกแล้วป้าจับเข้าจับไปด้วยอึ้งสิออกเลยดิ
เอาครับอึ่งเริ่มออกนะครับอึ่งแตกสวดๆเลยครับอึ่งเยอะมากนะครับ ครับตามอยู่1-2นะครับ ยูนและเติ่งไทยสมิธนาธรนะครับ1-2ครับยูนได้เสิร์ฟครับ เปิดหัวครับเคไหลเข้ามา เตะดีครับน้องกรณ์ครับ
มาไปทางนี้ จะเอาเท่าไหร่
2-1ครับ เกมเปิด ยูนไหลเข้าไปครับ เตะดีครับพี่เติงครับ
เล่นเล่นยุ่น ยุ่น ขาหัวขาหัวบักเลยมือขา เห็นรถ
พอมีสมาธิมีสมาธิมีสมาธิ1-2ครับโยนได้เสิร์ฟครับ โอเคเปิด ไหลเข้ามาครับ
มันจะเหลืออยู่ ขอโทษขอโทษ
เตะดีครับโอ้โหครับเตะเวอร์ได้ด้วยครับโอเคน้องกรครับ
โอเค
2-1
ไม่เก้าพันหนึ่ง ไม่เก้าพันหนึ่งโอเค
นี่น้องได้ กูได้กับมึง
ตลาดเริ่มขยับขึ้นมาถึงหลักหมื่นแล้วนะครับ
น้อยเอาไปสี่
1-2ครับเอาเคเปิดไหลเข้ามาห่าง
เรียบร้อย ก็ผ่านจะเกียร์ดิ เอาไหมเอาไหม
อัดลูกส่งดีกว่า
มือขามือขาเด็ดมือขาเกียร์นะ
เคแล้วก็ตามนำอยู่2-1นะครับได้เสิร์ฟนะครับเคครับ อย่าดีครับเติงครับ
เยี่ยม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 เทคกันเนี้ยเทคยังน้อยกันเนี่ย วัดยังวัดดูมาแห้ง
1-2ครับ
โอ้ยสนามเป็นร้อยไร่ออกร้อยเอสเจ้าเนาะ
2-1ครับเคได้เสิร์ฟครับ โยนเปิด ยกเข้าไป
ไป
เตะดีครับพี่เติงครับ
เอาไหมเอาไหมนั่นละอย่าจังที่อย่าจังที่นะเยี่ยมมาแล้วเอาไหมยุดเอาไหม
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ล็อกแขนไหมเนี่ยล็อกแขนไหมเนี่ยป่านนี้
ใจเย็นถอดถุงมือก่อน
1-2ครับโยนได้เสิร์ฟครับ
หลังมือขา
ใครแตกใครแตก
แต้ม
เปิดไหลเข้าไป เตะดีครับพี่เติงครับ
เป็นไหนเปลี่ยนยักษ์เลยนะ ยุน มันเข้ามาได้มือขา
มันไกลมาได้มันไกลมาได้
วันไฟต้มตั้งครึ่งนึง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตีเสมอไป2-2ครับยูนและเติงครับ เอาครับไม่รับครับตรงนี้ครับขึ้นนำเป็น3-2ครับยูนและเติงครับ
เห็นปะ เห็นปะเสือมัน สุดยอดเลยเห็นปะ ไปอีกไปอีก ขามหัวขามหัว ขามหัวมือขาม
2-2
นั่นละ เปิดไว้หน่อยเปิดยาก
เทไหลเข้ามา ก่อนเตะดีครับ
ดีแล้วดีแล้ว
สวัสดีครับน้องทัศน์ครับผม ฝั่งนี้ยูนไทยประกันและ เติงไทยสมิธนาธรนะครับฝั่งนู้นเป็น เคและ
สวยมาก
กรบางบ่อนะครับ
สวย เรียบร้อย มันมียังนั่นละ พัดจังไหนพัดจังไหน อัดไปอัดไป เยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้ว
ปลาคุณครับปลา
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วตัดสินใจเลยตัดสินใจ แกปล่อยเขาปล่อยเขาจะไปบอกรู้ ปล่อยมันจะไปบอกรู้ ตัดสินใจไปเลย
2-2ครับยูนไทยประกันได้เสิร์ฟครับ เปิดไหลเข้ามาครับ เอาครับแต่ยอดออกครับตรงนี้ครับ
อย่าไปบอกรู้มันตัดสินใจเลย
ขึ้นนำไป 3-2ครับยูนและเติงครับ
อย่าไปบอกดูมันใจไม่ดีให้มันตัดสินใจ อย่าไปบอกดูแม่อย่าไปบอกอย่าไปบอกอย่าไปบอกมันปล่อยมันเลยเลย
4-2ครับยูนไทยประกันได้เสิร์ฟครับ
ร้อยหนึ่งติดไปก่อนได้ ร้อยหนึ่งผมติดไป เดี๋ยวผมเสียไปนี่ผมติด100ไปก่อนเด้อ เข้าใจบ่ ผมรู้เรื่องเด้อ 500พอดีนะเสียนี่ เดี๋ยวป๋าผมติดป๋าไปก่อน เนาะเนาะป๋าเนาะเพราะว่าผมเนาะ
เอาครับ2-4ครับ ยูนเปิด ไหลเข้าไป เตะดีครับพี่เติงครับ ฝั่งนี้เติงและยูนนะครับคู่หูนะครับ
ผู้ใดสิเกี่ยวได้ถามนะผู้ใดเกี่ยวได้เลยเนี่ย
ฝั่งนู้นเป็นทีมงานเอื้อบางบ่อนะครับ
ขึ้นไปผู้ใดเกี่ยวได้เลย ไป
กรและเคนะครับ4-2ครับยูนได้เสิร์ฟครับ
เยี่ยมมาก
เคเปิดหัว เคไหลต่ำเตะซันแบ็กไม่ข้ามครับตรงนี้ครับขึ้นนำ5-2ครับ
ไป อัดมือเสือได้ง่ายกว่าอัดมือขามัน หมออัดมือขาเลยได้ง่ายอยู่ตาย
เขาลงกันเจ้าเบิ้ง
อัดมือขานั่นได้ตลอดเตรียม
ตลาดข้างนอกเดือดมากนะครับขึ้นไปอยู่หลัก 20,000 แล้วครับ
ต้องชนะตัวต้องชนะ พุทธนาไม่ได้เด้อ ว่า หาทางกลับยากเลย
ฝั่งนี้โยนไทยประกันและเติงไทยสมิธนาธรนะครับฝั่งนู้นเป็นทีมงานบางบ่อนะครับ ก่อนและเคบ้านเอื้อบางบ่อนะครับ ครับเคเปิดก่อนเปิดเคไหลเข้ามาห่างครับ เตะติดแง่งครับ เอาครับเอาล้นมาครับโยนเปิด1 2เหยียบหายครับพี่เติงครับ
เฮ้ย นอกใจเองท่านไง เอาเงยตะกี้ไปใส่มาเหรอ
เชี่ยมาคืนเนาะเชี่ยอย่าง
ไป ไปไปไป
ครับขึ้นนำ5-2ครับยูนและเติงครับ ไปชมเกมกันต่อครับ6-2ครับยูนไทยประกันได้เสิร์ฟครับ ครับก่อนเปิดเคไหลเข้าไป เตะไม่ข้ามครับ ขึ้นนำ7-2ครับคู่หูครับ ออกผมออกมาได้แล้วแม็กต่อ2-1ตั้งแต่โดนบ่ได้7-2ครับยูนไทยประกันได้เสิร์ฟครับ ทักทายคุณณัฐพงศ์คำแหงครับผมสวัสดีครับ
แมน
ทักทายสุรชัยครับผมสวัสดีครับเราอยู่บ้านเอื้อสนามบ้านเอื้อบางฉลงนะครับ2-7ครับ
ต้องไปใจดีเขาเตะมันคักๆนะ
เคสไปโยนเปิดหัวแต่ยังไหลเข้ามาได้ครับพี่เติร์ก แก้ไขดีครับ
รองเท้าครับรองเท้ารองเท้าครับรองเท้า
เย่ ดูไป
ในรอบ4 เดือน
เอาลากเองครับก่อนครับ
5 เดือนแล้ว
เหยียบไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
โอ้ยแม่นอีหลีว่ะ
ขึ้นนำเป็น8-2ครับ โยนและเติงครับ
เปิดให้ออกเปิดให้ออก
ไปด้วยเลย มีฮอนก็เอามาด้วย
เคเคเค
หักเลย
กูเหลือแต่แบ่งซิกูน่ะ
ก่อน ลูกนี่ตัวไปล่างเป็นแม็กตัวไปเฮ็ดอย่างอื่น
ติดปาตีพร้อมหน่อยนึง จ้า ไปแล้วเนาะ
8-2ครับ ก่อนเปิด เคลียร์ไหลเข้าไป ติดเกี่ยวครับลูกนี้ครับ เตะดีครับพี่เติงครับขึ้นนำ9-2ครับ
เอาวันเลยเกมตัวยังยอมแพ้
8-2ครับ ขออภัยครับ9-2ครับ โอเคเปิด ไม่ออกครับ
ไปดูสิแสดง
ขึ้นนำ10-2ครับยูนและเติงครับโอ้โหใสมากครับโอ้โหครับ
เดี๋ยวจับมือกันก่อนจับมือกันมัน
จับมาเป็นหมื่นนะครับ
เตะไปตามนั้นเลยเตะไปตามสภาพ
10-2ครับยูนที่เสิร์ฟครับ
เขาก็ย่านนู้นกัน
โอ้โหครับใสมากครับเติงกับยูนครับลูกนี้ครับ จับมาเป็นหมื่นเลยนะครับคู่นี้ครับ เติงเปิด ยูนไหลเข้ามา
ไปแล้วเกี่ยว
ของมาดีครับพี่เติงครับ มั่นใจมากครับ
ลูกเขามีโอกาสผิดพลาดอยู่แล้ว พาน้องมันเหิมเจ๊พาน้อง
10-2ครับ
ล็อกไปอยู่กันล่ะ เจ้าเขาได้
เหยียบดีครับขึ้นแท่นเรียบร้อยครับโยนและเติงครับโอ้โหครับ โดนมาสามเหลี่ยมเหลี่ยมเดียว ได้คืนหมดเลยนะครับโยนครับ11-2ครับ เอาครับเปิดแต่ครับนี่ครับ โยนและเติงเอาชนะไปได้ครับ